สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีจะให้ลูกย้อมผมให้ค่ะ ผมงอกเต็มเลยอะค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวดูค่ะ เดี๋ยวแม่จะถือให้มาลูกอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ
อ๋อ no
ไงดูสิ เออนี่ก็คือจะใส่
แม่ทำให้ดูค่ะ
อ่ะ อ่ะกระจก
โอเค
เดี๋ยวแม่มองไม่เห็น นี่
อ่าโอเคค่ะ
ใช่ไหม
โอเคค่ะเข้าใจ
อ่า แล้วต่อไปก็เนี่ย ก็จะแบ่งผมอย่างนี้นะ แล้วก็ใส่ตรงนี้อีกอ่ะ
โอเคค่ะ
พุด อ่ะ
ตรงนี้ เอา oh no โอเค
ใช่ ถูกต้องเลย ข้างหน้าด้วยลูก ข้างหน้านิดหนึ่งเออ
ตรงนี้
ใช่ นั่นแหละ
แป๊บนึงค่ะ
อ่า เราก็เปิดผมอีก
แป๊บนึงก็ใส่ตรงนี้โอเค
ค่ะ อืม นั่นแหละ
โอเค ตรงนี้
อือฮะ
แป๊บนึงนะคะ โอเค
นั่นแหละ แล้วก็เปิดผมอีกค่ะลูก
แล้วก็ไปที่สกินแม่
ไม่ไม่ไม่ มันไม่เป็นไรหรอก
โอเคค่ะ แต่เต้น แป๊บหนึ่ง Can I comb? Can I comb? โอเค
อ่ะ ถือกระจกแป๊บนึง เดี๋ยวแม่เปิดผมให้ อ่ะ ไหนมองกระจกสิ มองไม่เห็น โอเค อ่ะ แล้วก็เลย อ่ะ ใส่ด้านหน้านี้ตรงนี้ด้วย
โอเคแล้วไหนคะ
อืม
อ่ะตรงนี้เหรอ
อืม
อันไหน โอเค
I open for you.
โอ้ดีมาก Okay. Very messy. We need a comb. Can I use this comb?
โอเค
I know it hurt, okay? So. นะคะ
Stop video.
Okay.
โอเค ใกล้จะสวยแล้วค่ะ ค่ะเนี้ยค่ะลูกทำโอเค จะเสร็จแล้วแล้วค่ะลูก โอเค อ่า โอเค ได้ยังคะ
โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวแม่ถูๆนิดนึงเนาะ ใช้มือตัวเองค่ะถู เห็นไหมคะ อยู่เมืองนอกนี่ต้องสตรองนะคะ ค่ะ ก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์นี่หายากค่ะ แม้กระทั่งทำผมเนี่ยยังต้องทำเองเลยนะเนี่ย แต่แต่แต่ใครจะมาเข้าใจเนาะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วนะคะลูก โอเค ขอบคุณค่ะ มานั่งมานั่งมานั่ง พอแล้วพอแล้ว มานั่งได้แล้วค่ะลูก เชิญนั่งค่ะ คนนี้อยากเต้นค่ะ เดี๋ยววันหลังนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเต้นหมอลำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเต้นหมอลำกัน เออเห็นไหมคะเนี่ย ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เออก็คุณลูกค่ะทำผมให้แม่ใช่ไหมวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมนี่ทำผมเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยคุณแม่ก็จะสวยๆประมาณเนี้ยค่ะ สวยไหมคะ เห็นไหมเรามีช่างประจำบ้าน ช่างผมประจำบ้านค่ะ คุณแม่สวยได้ตลอดเลยนะคะ
Why? Look,
Look good.
it's straight.
<laughs> เห็นไหมสวย
นิดหนึ่งนะ
ขอบขอบคุณช่างมากนะคะ
No problem ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคก็อย่าลืมติดตามดู
ขอบคุณ
YouTube ของเอ่อหนูเอลปิดาตอนต่อไปนะคะ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม ช่วยคลิกไลค์คลิกแชร์ให้ด้วยกันละกันค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ